หากคุณนะคะปวดข้อเข่านะคะ เข่าเสื่อมมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บดังในเข่านะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม และทางการแพทย์เนี่ยบอกให้คุณรับประทานแคลเซียมไม่ถึงวันละ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม วันนี้นะคะ ณิชามีวิธีนะคะที่จะเลือกแคลเซียมที่เหมาะสมกับร่างกายของคุณค่ะ ว่าคุณจะควรเลือกแคลเซียมแบบไหน แคลเซียมหลักๆนะคะ มีอยู่สองประเภทค่ะที่ขายกันตามท้องตลาดนะคะ หนึ่ง เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ ซึ่งแคลเซียมนี้นะคะ ราคาถูกนะคะ รวมไปถึงว่าอาหารเสริมในประเทศเราเนี่ยวางขายแคลเซียมนี้นะคะ เยอะเลย แต่เชื่อไหมคะว่าแคลเซียมนี้เนี่ยไม่สามารถละลายน้ำได้ค่ะ หากรับประทานต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของไตนะคะ รวมไปถึงระบบปัสสาวะ และที่สำคัญนะคะก็คือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอาการท้องร่วงได้นะคะ เป็นเอฟเฟกต์จากการทานแคลเซียมชนิดนี้ค่ะ แคลเซียมชนิดที่สองนะคะ นั่นก็คือแคลเซียมคีเลตค่ะ ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ณิชาแนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแคลเซียมชนิดนี้สามารถดูดซึมได้ทันที และไม่ตกค้างต่อตับต่อไตนะคะ รวมไปถึงเหมาะสมและตอบโจทย์สำหรับผู้สูงอายุมากๆเลยค่ะ ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะ หากคุณเป็นผู้บริโภคเนี่ย ก็เลือกแคลเซียมนะคะ ที่พรีเมียมขึ้นมานิดนึง นั่นก็คือแคลเซียมคีเลตนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะคุ้มค่ากับราคาที่เสียไปมากกว่านะคะ อย่างในอาหารเสริมตัวนี้นะคะ ก็เป็นแคลเซียมคีเลตค่ะ ณิชาเชื่อว่าการได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสม และเรามีความรู้จะทำให้คุณมีสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ หากคุณปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็สามารถกดติดตามช่องณิชาได้เลยนะคะ